ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนช่างกลปทุมวันอนุสรณ์ แปด ประวัติโรงเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนช่างกลปทุมวันอนุสรณ์ แปด เดิมชื่อ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโนนอุดมดี ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ชมรมอาสาพัฒนาของวิทยาลัยช่างกลปทุมวัน ได้จัดหางบประมาณเพื่อทำการก่อสร้างอาคารบนเนื้อที่จำนวน สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน สาม ตารางวา โดยอาคารเรียนหลังใหม่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระราชทานนามว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนช่างกลปทุมวันอนุสรณ์ แปด สร้างภูมิปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิต สัมฤทธิ์ผลความมั่นคง ข้อมูลบุคลากรในโรงเรียน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูตชด แปด นาย ครูขาดแคลนขั้นวิกฤต หนึ่ง คน ครูผดด หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่ง คน ครูจิตอาสา หนึ่ง คน ลูกจ้าง ซี พี หนึ่ง คน ลูกจ้างจิตอาสาผู้ช่วยครูเกษตร หนึ่ง คน แม่ครัว หนึ่ง คน รวมทั้งหมด สิบห้า คน ข้อมูลนักเรียนภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งหมด เก้าสิบสาม คน ครูใหญ่ชื่อ พันตำรวจโท รำไพ งิ้วชัยราช ทำหน้าที่ครูใหญ่ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน อาคารเรียนจำนวน หนึ่ง หลัง สิบสาม ห้อง อาคารเศรษฐกิจพอเพียง ห้องสมุด อาคารสหกรณ์ โรงอาหาร พื้นที่การเกษตรจำนวน หก ไร่ แหล่งน้ำของโรงเรียน น้ำอุปโภคบริโภค มีระบบน้ำดื่มที่สะอาด ระบบสำหรับใช้ในการเกษตร ใช้ระบบไดจากสระในโรงเรียนและระบบพลังงานแสงอาทิตย์ การรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน หก ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้งที่สาม เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้งที่สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครั้งที่ห้า เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่หก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนช่างกลปทุมวันอนุสรณ์ แปด มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างสมดุลในด้านพุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และพลศึกษา มีทักษะพื้นฐาน ทักษะอาชีพ ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีจิตสำนึกในความเป็นไทย รักศรัทธาในสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีความรักและหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถดำรงตนในสังคมอย่างมีความสุข